รู้จักเธอให้มากขึ้น อิงฟ้าวราหะ นางงามผู้คว้ารองชนะเลิศมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เรียกว่าพลาดมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ไปแบบน่าเสียดายสุดๆ สำหรับอิงฟ้าวราหะ แต่ถึงจะพลาดมง แต่ก็เอาชนะใจคนไทยทั้งประเทศ สมกับที่แฟนๆ ตั้งฉายาให้เธอว่า อิงฟ้ามหาชน ทั้งนี้ชื่อของอิงฟ้าวราหะ กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างมาก ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 รวมทั้งหลังจากเธอเป็นคู่จิ้นชาลอต ออสติน สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ หนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของวงการนางงามที่มีคู่จิ้นเหมือนวงการอื่นๆ นอกจากเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว ความน่ารักสวยและเป็นมิตรของอิงฟ้าทำให้ใครๆต่างก็ตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง จนมีด้อมเป็นของตัวเอง และแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชน ต่างติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่บ่อยครั้ง อิงฟ้าวราหะมีชื่อเล่นจริงๆว่า มุก เกิดวันที่ 14 เมษายน 2538 อายุ 27 ปี เกิดมาในครอบครัวนักดนตรีที่แท้จริง โดยคุณพ่อเป็นมือคีย์บอร์ด และคุณแม่เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง เธอจึงได้วิชาด้านการร้องเพลงมาจากคุณพ่อและคุณแม่มาเต็มๆ โดยตอนที่อิงฟ้าเป็นนักเรียน เธอเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยง ที่แข่งขับเสภา ร้อยแก้วร้อยกลอง เป็นตัวแทนของโรงเรียน บวกกับความสามารถในการร้องเพลงอยู่แล้ว เมื่อเรียนจบจึงมีครูทำขวัญนาคมาติดต่อ จนเธอได้เรียนเพิ่มเติม และสามารถทำหน้าที่เป็นหมอทำขวัญนาคได้ในที่สุด โดยอิงฟ้าทำมาแล้วหลายอาชีพ ตั้งแต่เป็นนักร้องประกวดมาตั้งแต่เด็กอายุ 6 ขวบ เป็นแม่ค้าขายของกิน ผลไม้ ไส้กรอก ลูกชิ้น ส้มตำ เป็นแคดดี้นักร้องนางแบบพนักงานออฟฟิศ ตลอดจนหมอทำขวัญนาค เธอได้มาเป็นที่รู้จักอย่างวงกว้าง จากการที่เธอร่วมประกวด The Voice Thailand 2018 และโชว์ความสามารถในการเหล่รับขวัญนาคนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ